เดี๋ยวน้องจัดให้แบบจุ๊บๆ เดี๋ยวน้องจัดให้แบบจุ๊บๆ ให้พี่ไปเลยแบบจุ๊บๆ
เธอต้องเอาตัวรอดให้ได้นะ ช่วงนี้eRAA ต้องการเธอ ใช่หนูก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยทุกคนแบบว่านอกจากต้องซ้อมไปซ้อมอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ทางeRAAก็บอกเหมือนกันว่าช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะเพราะฉะนั้นรักษาตัวนะคะทุกคนอะไรเงี้ยเพราะงานมันเยอะมากเพราะว่าเราหลังจากที่เราปล่อยเพลงเด็กดื้อไปอ่ะเราก็ยังไม่ได้โปรโมทกับมันสักทีเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่า member อะต่างคนก็ต่างยังมีงานอยู่อย่างของหนูก็ต้องกลับมาทำซิงหกใช่ไหมคะ ที่นู่นเขาก็จะมีงานของเขาอยู่ก็เลยแบบว่าเออแล้วมันเป็นช่วงเทศกาลด้วยการโปรโมทมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่า หลายๆที่ก็ปิดอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าหลังช่วงสงกรานต์นี่แหละก็จะเป็นช่วงที่เราจะกลับมาแบบโปรโมทด้วยอืมก็เลยแบบว่าเริ่มมีตารางงานออกมาว่าจะต้องไปที่ไหน บ้างก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้eRAAด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะมีโชว์ด้วยใช่ไหมวันที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นแบบเหมือนโชว์ครั้งแรกของพวกเราเลยใครที่อยากเห็นแบบว่าโชว์เต็มๆอ่ะก็ต้องไปวันที่ยี่สิบเก้าอะไรเงี้ยเออของงานวันของกีตาร์แม็กใช่ไหมงานวันที่เท่าไหร่นะวันที่สองปะไม่ใช่งานวันที่เก้าปะอันนั้นก็ไปเหมือนกันอันนั้นก็น่าจะมีโชว์เหมือนกันแต่ว่าถ้าโชว์วันแรกน่าจะเป็นวันที่สิบเก้าหรือเปล่านะฉันสับสนแล้วเนี่ยตอนนี้สับสนวันว่าวันไหน พี อาร์ วันไหนโชว์บ้างแล้วก็วันที่หนึ่งใช่ไหมวันที่หนึ่งนี้ก็จะมีเหมือนเขาประกาศไปใน Pop Up Live เมื่อวานอะว่าจะมีงานเปิดตัว MV ซิงหกของเรา Sansei Kawaii แล้วก็มีไฮทัชด้วยก็เจอกันกับพวกเรานะคะในวันที่หนึ่งมีคนถามว่าแบบ มีคนแอบถามกันว่าพี่ออมจะได้ไปไหมเพราะว่ามีeRAAวันที่ยี่สิบเก้าวันที่สองด้วยเราก็เลยบอกว่าเราจะมา <laughs> เราต้องได้มา ครั้งนี้นะคะ ก็มาเจอกันได้ใครที่อยู่ที่เชียงใหม่หรือว่าระแวกใกล้เคียงหรือว่าสะดวกที่จะมาก็ มาเจอกับพวกเราได้ก็น่าจะสนุกนะวันนั้น คือจริงๆแล้ว MV Sansei Kawaii เนี่ย spoil นิดนึงก็ได้คือไม่รู้แน่ใจว่าเขาจะเอาฉากนั้นออกไหมนะแต่ว่ามันมีหลายๆฉากมากเลยที่ต้องบอกว่าเป็น MV ตลกอะทุกคน <laughs> เออเออมันดูเป็น MV ตลกอยู่นะจากหลายๆฉากก็ดูแบบว่าเออดูสนุกดูตลกดูสดใสอะไรอย่างเงี้ยเออเป็น MV ครั้งนี้มันจะเป็น เป็น feel feel นั้นก็คิดว่าทุกคนน่าจะดูแล้วก็แบบเออสดชื่นไปกับพวกเราอะไรเงี้ยก็จริงๆอยากแบบเออมันก็มันก็ตรงกับเทศกาลสงกรานต์แหละคือเราก็ไปถ่ายช่วงสงกรานต์ใช่ไหมแต่ว่า เออ MV มันปล่อยแบบที่ไม่ใช่เทศกาลไปแล้วก็แบบเออน่าเสียดายนิดนึงแต่มันก็คงแบบตัดไม่ได้ได้ทันวันนั้นอันนี้เขาก็ตัดแบบเร็วที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเป็น MV ที่เหมาะกับช่วงหน้าร้อนมากๆอะไรเงี้ยคิดว่าถ้าดูแล้วก็จะรู้สึกเย็นเพราะว่า เปียกกันทั้ง MV คือแบบว่า แบบว่าโดนสาดกันทั้งหมด แล้วก็ใน teaser ที่ออกมามันแค่มันไม่ใช่ทั้งหมดอะทุกคนเขายังอุบอิบไว้อีกเยอะมากนะคะ ไม่ใช่มีแค่ฉากเล่นน้ำในสวนสวนน้ำเท่านั้น เออ มันมีอย่างอื่นอีกเยอะมากที่เราไปถ่ายกัน เพราะว่า MV ครั้งนี้ถ่ายประมาณสาม สามวันเลยนะทุกคน มันไม่ธรรมดานะคะ <laughs> อยากให้ทุกคนแบบมาร่วมดู MV กับพวกเราในวันที่หนึ่งนะคะ น่าจะชอบ แล้วก็มีความสวยงามอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ย มีแบบฉากสวยๆงามๆของ member ที่ทุกท่านชื่นชอบอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ในนั้นใช่ อืม สมกับเป็นนางฟ้าบินให้ความสุข มันต้องมาทำงานค่ะทุกคน <laughs> แบบว่าพี่ทีมงานก็บอกว่าไหวหน่อยนะช่วงนี้อะไรเงี้ย แบบว่าบินเป็นนกเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ค่ะ ได้เลย ขอให้มีไฟให้หนู หนูพร้อมจะบิน <laughs> แม้ว่าจะไปเช้าเย็นกลับ หรือว่าอย่างไรก็ตาม เราก็จะบิน เราอาจจะเจอใครบนเครื่องบินก็ได้นะคะ <laughs> บี เอ็น เค ถ่ายวันเดียว MV ใช่ไหมคะ ก็มี MV ตัวที่เราถ่ายวันเดียวเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราถ่ายทุก MV หลายวัน แต่ว่า MV เนี่ยถ่ายประมาณสามวัน เพราะว่ามีหลายโลเคชั่นที่จะต้องไป ก็เลยแบบ ตอนแรกเขาก็จะอัดอยู่ในวันเดียว แต่ด้วยสภาพที่ว่าเป็น MV ที่เราจะต้องเปียกอะทุกคน เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถกลับมาแห้งกลับมาเปียกแห้งเปียกแห้งเปียกได้ทั้งวันมันเป็นไปไม่ได้อะเขาก็เลยแบบว่างั้นแบ่งแล้วกันก็ถือว่า เออจะตื่นเช้าหน่อยทั้งสามวัน แต่ว่าเราไม่ได้กลับดึกอะเพราะว่าปกติถ้าถ่ายวันเดียวอะมันจะเหมือนแบบแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงจะอยู่แต่ในกองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบ่งเป็นวันบ้างเราก็จะเหมือนแบบเลิกกองเร็วกว่าปกติ แล้วก็แบบเพื่อจะไปถ่ายอีกวัน แต่อีกวันก็จะเช้าเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็อยากได้แสงตอนเช้ามากกว่า เพราะว่าตอนบ่ายก็ค่อนข้างฝุ่นเยอะ แล้วก็แดดร้อน แต่ว่าเราก็ถ่ายตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็จะแบบเปียกกันทั้งวันนะคะ <laughs> ได้ดู React ที่ Art บ้างไหม ได้ดูค่ะ ได้ดูตลกตลกมากเลยคือหนูอะก็เป็นพี่ทีมงานก็มาเมาเมากับหนูว่าแบบเออเนี่ยได้ดูอะไรนะที่เขา react ไหมแล้วก็บอกว่าเอ้ยหนูได้ตามอยู่บ้างอะไรเงี้ยได้ดูอยู่แต่ว่าไม่กล้าดูซะทีเดียวเพราะว่าไม่กล้าดูแบบยาวๆเพราะว่าชีน้องใหม่ต้องโดนด่าแน่นอนเลย <laughs> เพราะเรามันตัวร้ายในเรื่องอะไรเงี้ยเรามันตัวแบบตัวหน้าหมันไส้ตัวแบบตัวที่ทุกคนไม่น่าหลงรักอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบว่าก็เลยกลัวกลัวแบบว่าเอ้ยเขาจะด่าเราแรงไหม <laughs> แล้วก็แบบพี่เขาก็มาบอกพี่ที่เป็นสไตลิสต์ก็บอกว่า อี พี หนึ่ง อี พี สองอะแกไม่เหลือแกโดนแกตัวโดนอะไรเงี้ย <laughs> แกตัวโดนด่าอะไรเงี้ยแต่ว่า อี พี สามอะพอเขาเฉลยว่าพี่ฮาร์ทคือใครอะเขาก็เริ่มเข้าใจแกเลยอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็เลยอ๋อโอเคค่ะ อืม ก็แบบว่าก็สนุกดีขอบคุณพี่พี่ที่เขา react ด้วยเขาแบบว่า ทำให้ทริอาจแบบว่ากลับมาเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเลย แบบว่าทำให้คนแบบว่ามาดูอะไรเงี้ยก็คิดว่านักแสดงทุกคนในเรื่องก็น่าจะรู้สึกแบบว่าดีใจ ที่แบบว่าทริอาจกลับมาแบบว่าเป็นที่พูดถึงแม้ว่าจะแบบหา ปีหนึ่งแล้วปะปีหนึ่งแล้วอ่ะใช่ก็ตอนที่ถ่ายทำก็รู้สึกแบบว่าสนุกมาก ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นแบบหมอกับเขาอะนะ แต่ว่าแบบเออเราเราเห็นแบบว่าการที่เขาถ่ายทำเบื้องหลังอะก่อนที่เราจะเข้าฉากเป็นฉากแบบที่คุณหมอเขาถ่ายกันเราก็รู้สึกอึ้งมาก แบบว่าสมจริงแล้วก็แบบทุกคนแบบตั้งใจมากอะเออเราก็เลยแบบว่า ตอนนั้นเหมือนแบบมีพี่ทีมงานแบบว่าในกองมาถามมั้งเราก็เลยบอกว่าเออเราอยากเล่นเป็นหมอบ้าง <laughs> อยากไปสนุกกับเขาตรงนั้นบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเออไม่เป็นไรหนูจะเป็นน้องใหม่ให้ดีที่สุดเลย <laughs> อย่างน้อยหนูก็ได้ไปทำแผลที่ห้องพยาบาล <laughs> แล้วก็สนุกสนุกดี อืมเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.